เอาละครับสับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้คนเยอะจัดเลยวันนี้ นะวันนี้เรามาดูคู่นัดเปิดตัวนะครับ U สิบแปด ระหว่าง อัสสัมชัญกับกรุงเทพคริสเตียน โอ้ยกำลังลุ้นอยู่นี่วะ อันนี้ระหว่างคู่แรกนะ ว้าวเจมส์ น้องชาบวันนี้ลงตัวจริง มาครับมาครับคริสเตียนกับอัสสัมชัญครับโอ้โหคู่ตึงคู่ตึง ดูชมหน้ากันหน่อย ครับ คริสเตียนเราบอกเลยว่าเอาแน่นอน เอาละครับเริ่มเกมนะครับผมเจมส์ ไหวเจมส์ดิ ยูสิบแปดโอ้โหบอกเลยว่าตัวใหญ่กันทุกคนเลยนะครับ โอ้ใจ ขาสวยครับ เจมส์ เจมส์ได้ไหมครับเจมส์ สวยเจมส์ดีโฟกัสดี อ่าอัสสัมชัญทักทายก่อนเลย อัสสัม speed ขึ้นมาจากริมเส้นซ้าย โอ้ครับแบ็ค โอ้ยแบ็คแบ็คเราใหญ่อยู่ครับ ได้ครับ โอ้จานให้เหลืองนี่จาน
อัสสัมดูตัวเยอะเลย สี่ร้อยสิบสี่
เขาเข้าเร็วเด้อ ชิ ชิเสียบอลครับ ได้ไหมสู้ครับโอ้ยโอ้ย เกือบเกือบเกือบ จ่ายให้เจมส์ เจมส์เปิดสวย เอาครับมาครับคริสเตียนจังหวะเราเครื่องติด เครื่องติดแล้วก็เอา เจมส์ เจมส์เอาหน่อยเจมส์ ดีเจมส์ดี ไม่รับ หัวเราเข้าเข้าหลังสวยครับ ดีครับไปครับเชฟเบียร์ครับผม บล็อกอยู่ครับ เจมส์กินน้ำโอ้ครับ อ้าว เอ็ดเลย วันนี้เจมส์ครับ ดีมากเจมส์ มาครับแบบเราต้องรีบลุกขึ้นมาครับมีสติก่อน โอ้อัสสัมชัญ ใจดี เหลียงหลังเราก็เคลียร์ได้ได้เคลียร์ได้ดี ดีเลยครับโฟกัสมาครับ สบายสบายสบาย ตัวอัสสัมค่อนข้างที่ใหญ่เยอะครับคริสเตียนแล้วก็มีเล็กบ้างครับ แล้วก็เนสปีด หายันสวย เอาหน่อยด้วย
เฮ้ยฟาวฟาว
ไม่ครับ
โอ้ย
เฮ้ย ยิง
เซ็ตก่อนเซ็ตโอ้ยโอ้ยวิ่ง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 
เอาละครับสับ โอ้ย คนเร็วโฟกัสสวยเลย เอาไว้เอาไว้โฟกัสไว้ อ่านเกมขาดอยู่โฟกัสเดเดเดครับแม่โอ้โหปีกปีกซ้ายเขาเร็วมาก เร็วจัดๆเลยเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนรออยู่ยังเคาะคือกลับมาครับเจมเจมโอ้โหกรรมการขวาง โอ้กรรมการ ยิงไกลครับโอ้โห เฉียด
อ๋อ
เข่าสองครับสวยครับ อ่าดีครับ
เฮ้
อ้าว
ย
โอ้เราเอาครับประกบครับประกบ ไว้เราไล่ครับ กรรมการบอกให้ใจเย็นครับ
เข้าเมสซี่แล้วอ่ะ
เอาครับโฟกัสสวยมากโฟกัส โฟกัสสวยครับอ่าการลุกขึ้นมาครับผม ไปครับค่อยๆจ่ายมาค่อยๆค่อยๆเจาะเข้าไป
เอ้ยโอ้ยฟาวฟาวฟาว เออ อะไรวะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ย
อายัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ให้บอลเข้ามาในแดนเรานะครับ เราก็ค่อยเข้าชาร์จโอ้โห อัสสัมชัญเขาบอลดีครับ
สวย
อัสสัมชัญโอ้โหรอบบอลสวยครับ โอ้ skill ดีมาก
ก็เราแล้วนะ อ้าว
อ๋อครับเรา เอา
สวยพี่วิชั่น
โอ้ว่าอัสสัมชัญก็รอบอลหลายตัวครับ
เอ้ย
กรรมการไม่ให้ครับ ออกซ้ายมาครับเจม เจมจ่ายดิ เจมเติม
เฮ้ยพี่พัก โอ้ยไม่โดนไง เฮ้ยเฮ้ย พี่ชัน
สวยครับสวยครับสวยครับ เพราะว่า ซ้อนกันแบบว่ามีเป็นระบบมากครับ กองหลังของคริสเตียนครับ เจเอาอยู่
เอ้ยเอ้ย
เอาครับ สวยครับ
ไม่นั่งบนโต๊ะผู้สื่อข่าวนะครับผม ใส่พิธีมานั่งบนโต๊ะ
เอาครับ ดีครับ เจมส์เจมส์ซ้อนอยู่เจมส์ เจมส์ดีมากเจมส์ เจมส์สวยมากครับเจมส์โอ้โหแบ็กซ้ายเอาเรื่องอยู่ โอ้อาเชียดี อ่าเจ็บ ไปลงมา อุ้ยจะจ่ายทะลุเลยครับ
แย่งมันแย่งมันแย่งมัน แย่งมัน
ดีครับบีบเข้าไปครับ
เอ้ย โอ้ยรักรักนะจ๊ะ
รักกันเหรอพี่ไม่รักกันเหรอ
อุ้ย
ไอ้ตรงหน้าเหลือง
โอ้
เหลืองเหรอ
เหลืองนี่อะไรอ่ะ
ขยับแล้ว อ้าวเขาไล่นะครับ สวยสวย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้าเอ้าเฮ้ย
เอาละครับมีการฟ้องร้องกันครับ
เฮ้ย
การนับว่าไงครับ ยังไงต้องเรียกคุยหรือเปล่าครับ
ไม่โดน อะไรวะไม่
ไม่เปล่าวะเตะขาขนาดนั้นอ่ะ
ก็กอดเขาเหมือนกันแล้วก็รักเขาเหมือนกัน
โอ้ยข้อสอง
ข้าม
เจมส์โดนเหรอ
เฮ้ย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 
เมื่อกี้นี่เหตุการณ์เราไม่เห็นนะ
เฮ้ย ไปต้องขึ้นแล้วนะตึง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 แล้วนะ
เจมส์โดนเรียกไป คุยกับการครับ โอ้เจมส์โดนเหลือง
โอ้ย
อัสสัมชัญครับเล่นครับ เจมส์เราต้อง ลูกห้าสิบห้าสิบเราอาจจะต้อง ไม่กล้าเล่นมากครับเพราะว่าเราต้องเซฟ โอ้ยเราเข้าเร็วเราบีบเร็ว
ล้างล้างโอ้ย
โอ้จาน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่วะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่เปล่า
เอาเลย ใครได้เหลือง โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะถ้ากรรมการไม่ให้จุดโทษตะโกนพร้อมกันเลย อาจจะอยู่ตรงเส้นไง
ไม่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 ตรงเส้นไม่ตรงเส้น
แต่แต่แต่คิดว่ามันอยู่ข้างในนะเว้ย
ไม่อยู่
จุดโทษดิกรรมการ
เอาอยู่ข้างในดิ
เสียบคำนิยมเสียบมุมโอ้ย
ไว้
ปล่อยออกปล่อยออก เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อเฮ้ย
จาน
เหลืองเหลือง
ตัวเก่งดิ เหลืองดิ
เหลือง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 อ่ะเหลืองอ่ะแดงเลยก็ได้
หยิบไปเร็ววะ
ชดเชยการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกสองนาที
อายันเอาอายัน เฮ้ยจาน เฮ้ย ครับตอนนี้คริสเตียนเราต้องการจะบอกว่าโหจานครับฟาวหลายรอบแล้วจาน หนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ปั่นโค้งโอ้ย อาชีทำดีครับสวยสวย หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับผลปรากฏว่าทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี